ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
วันนี้ให้มันขายเลย
ของขวัญเกษียณเร็วเลย ถ่ายเลยแม่มาปาให้
เปลี่ยนครับเอาเก้าหนึ่งจากลาลาน่าเดี๋ยวละสอง
ตัวนอกเดินพร้อม
ลาลาน่าที่อยู่บนเวที
แต่หนูหยุดไกลหน่อย
สมมติ
ไกลหน่อยยืน เวลารอ
อ้าว ฮะ อ่าทำไมมันมี อ๋อเขากลัวบัง อ๋อ
กระเป๋าแม่แม่ก็เข้าใจทำรูปแปลก
นึกถึงป้าแดงเมื่อกี้ดาไปนั่งตรงนู้นเย็นเย็นไปนอนไหมคะป้าแดงไปนอนไหม
ๆแม่
เออ
ต้นไม้เหรอ
ตรงนี้ตรง
ไปนั่งในแม่แดงไป
เย็นมากมีที่นอนด้วย
ห้องน้ำตรงนี้
ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะแม่ ป้าแดงค่ะ นั่นนะคะที่เห็นน่ะรถนุ่น มีสองคันค่ะเป็นห้องแอร์ แม่จะไปนอนในห้องน้ำก็ได้นะเย็นดี <laughs> เย็นจริงป่ะแม่ แม่บรรจบเข้ายังคะห้องน้ำ อ๋อจะไปด้วยกัน ฮะ
วางก่อนนะให้มันเต็มเต็ม
อ๋อ
ถ่ายรูปสวยๆไม่ให้ช่องว่างให้ช่องว่างก่อน
เดี๋ยวเขาเสร็จพิธีเราค่อยย้ายเนาะ
เสร็จพิธีไปข้างหน้า แล้วก็แยกออกมา เดี๋ยวเสร็จพิธีป้าแม่จะไป
ไม่ดาไม่นั่งข้างหน้าจะ เดี๋ยวกล้องตั้งตรงเนี้ย ตรงข้างคนสีม่วงยืนอ่ะป้าแป๊ะเดี๋ยวคนสีม่วงยืนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเอากระเป๋าไปไปนั่งตรงนั้นเลย
ไม่นั่งนั่งข้างหลังนะตรงคนสีม่วงนะนั่ง เดี๋ยวเอาเอาเอาเก้าอี้เนี่ยไปตั้ง อ๋อ สวัสดีค่ะน้องแสงมายังคะ น้องแสงอยู่ตรงนู้นนะ
มาแล้วครับ
อยู่บนโน้นใช่ไหม ไกลไหมคะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดินไปหาค่ะ ค่ะโอ๊ย
ยกขึ้นเลยนะ
เอ็นเดี๋ยวได้เอาตรงนี้ได้ไหมตี
แต่ต้องให้ทางนี้ยกขึ้นก่อนนะ
บอกให้เขาเสร็จพิธีก่อนหมายถึงว่าดาอยู่ตรงช่องเนี้ย
ได้ได้
ไอ้ตรงนี้ไม่นั่งหรอกค่ะนั่ง ลุงนี้ยังไม่มาดีกว่า ตรงนู้นเย็นเย็นนุ้ย ตรงนู้นน่ะเย็นมากเลยแม่ตี ตรงนู้นน่ะตรงริมน้ำอะค่ะ
มีศาลา
มีมีมีศาลาค่ะ มีเก้าอี้แค่ให้นั่งด้วย เดี๋ยวค่อยมาดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไร เขาเปิดเวทีหกโมงครึ่งเหรอคะแม่ศรี นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไปต่อดีค่ะ
ไม่ดาไม่ดา
คะ
งานไหนน้องตรีแม่ดามากับรถแม่ทัดเลยนะ
งานน้องตรี
เออวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ
งานน้องตรี งานอะไรคะอ๋อน้องตรี
เออมากับน้องมากับแม่ทัดเลยนะ
วันที่ยี่สิบเก้า อ่าใช่ แกจองแล้วใช่ไหมคะแม่ตี
ก็ให้เรานั่งไข่
แกจองหรือยังคะ
เขาเขาพารถไปเอง ไปน้องปีรัตจัดรถ
แล้วให้ดาไปกับใครคะ
ไปกับแม่ทัด
อ๋อเหรอโอเคของแม่สีเต็มแล้วใช่ไหม
แม่สียันสองเก็บสองเดือน
พูดถึงงานไหนแม่
ฮะ
พูดถึงงานไหน
งานยี่สิบเก้า
นี่ป้าแม่ตีเต็มด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่จัดเหรอ
แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ให้แม่ทัดจัดโอ้ถ้าเป็นสองพันล่ะทำไงอ่ะ ถ้าถ้าเกินก็ได้
การก็ให้เขาหาไปเอง
ถ้าได้สองพันก็จัดคนละพัน
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอง
ถ้าถ้าว่าจัดได้จัดแต่ว่าถ้าจัดไม่ได้ก็ให้แม่ดาไปกับแม่ทัดก่อนเดี๋ยวแกจะตกรถ
มาสิ
ยังไงก็ได้ค่ะ
แม่ดาแม่ดาจองกับป้าแพ้ไหมยังขาดอีกสองคนได้สองโต๊ะ
ฮะ ลงชื่อกับแม่ก็
ก็จองกับแม่ทัด
ไปกับแม่ทัด
คือคือ
แล้ว
ว่าคือ
จองกับป้าแพ้ไปก่อนแล้วก็รถก็ว่ากัน
ก็จองกับแม่ทัดแล้ว
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้เขาอยู่เขารถเขามารับที่บ้านไง
โอเคจองให้แม่ทัดจองแล้วใช่ไหม
เออ ใช่ไม่แม่สีเพิ่งบอกก็เดี๋ยวบอกแก
เพราะว่า เพราะว่ามันมันก็เกินโต๊ะอยู่แล้วเพราะว่าไปกันสิบคนแม่ทัดอะสิบสามคนถูกไหม
แกไปทักแก แกอยู่ใกล้บ้านแม่ดาใช่ไหมแกก็ไปกับแม่ดาไงรถไปรับที่บ้าน
เพราะว่าเพราะว่ารถอ่ะเพราะว่ารถอ่ะ
เพราะว่าต้องพาป้ายไป
มันมันเจ็ดมันเจ็ดคนมันได้โต๊ะหนึ่งไงแม่แม่ดา
พาป้ายไปด้วยพาพาป้ายไปด้วยเลย
เออเจ็ดคนมันได้โต๊ะหนึ่งไง
เดี๋ยวป้าแพ้ก็เต็มแล้ว
ตอนนี้แม่แม่จองสิบสองที่แล้วนะยังเหลืออีกสองที่ได้สองโต๊ะแล้วนะ
เออ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เต็มใจเย็นๆ
แต่เราต้องเราต้องล็อกคนขับรถคนรถได้ได้สิบคนที่เราจะไปพอดีแต่ว่าเราจองให้ใครก็ได้แม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไปเออเจ็ดพันจองเจ็ดคนก็จองโต๊ะหนึ่งเจ็ดคนก็จองโต๊ะหนึ่งจองให้ได้หมด
อ๋อ ใช่ใช่
ขาดเหลือก็มารวมรวมกันได้เจ็ดคนไงมันจะได้ถูกไปแปดสิบห้าบาท
แม่สีตรงนู้นมันใกล้พัดลมป่ะล่ะ
ได้
แม่สีไม่ไปนั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวดาไป
ก็ขึ้นที่ที่เกียรติก็ขึ้นคุณดานั่งนู่นก่อนก็ได้
เต็ม
ไม่เดี๋ยวดาจะนู่นไป
เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งที่ริมน้ำ
เดี๋ยวพิธีเสร็จเราก็นั่งโน่น
เออเดี๋ยวค่อยมาค่ะนี่มันเพิ่งจะ เพิ่งจะยังไม่ห้าโมงเลย ไปนั่งที่เดิม <laughs> ไปนอนไปนอนป้าแพะ
ข้างหน้าเหรอ
เออตรงริมน้ำนู่น
เหรอ
เออยังนึกถึงป้าแดงเลยไม่ไม่ไปนอน จะไปไหม
หนูนั่งนี่แหละเดี๋ยว
แม่สี นะไปนั่งพัดลมไหม
เผื่อว่าใครมาเออ
แม่สีไม่ไปนั่งตรงพัดลมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่อยากจะเดินไปนั่งอยู่
ไปที่เดิมดีกว่า เย็นฝ่า สวัสดีค่ะ ทั้งแปดสิบหกคน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะเขาซ้อมเฉยๆ สวัสดีค่ะทุกคน ไปนั่งที่เดิมดีกว่า ร้อน ตรงนู้นร้อน
ก็บอกว่าร้อนคุยกันแม่เดี๋ยวไปนั่งที่เดิม
เดี๋ยวกลับที่เดิม
ยอมรับว่าตั้งใจจะหลอก ทุกคำที่บอกล้วนแต่หลอกล้วนแต่ลวง ยอมรับว่าต้องการแค่ควง ไม่รักไม่ห่วง อย่างที่พูดออกไป วางแผนการเอาไว้ตลอด ต้องการแค่กอดไว้พักลอดเมื่อเหงา วางแผนไว้ว่าจะไม่เอา เป็นเรื่องเป็นราวผ่านมาแล้วผ่านไป เสือผู้หญิง ที่ยิงยังทรนง ขอพูดตามตรง วันนี้ขาดเธอไม่ได้
มาที่เดิมแล้ว <laughs> ชวน
ที่เคย
ชวนก็มาหมดเลย
หลอก วันนี้ไม่มีในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่ หัวใจมีให้แค่เธอ
ลองชิมก่อน
อยากรักเธอนั้นไป
แค่หอมว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยจะซื้อให้ลูก ถ้าไม่อร่อย
ตลอด
แล้วแม่ตัวแม่ชิมก่อน
ขอมีเธอกอดไปตลอดจนสิ้นลม
กินส้มตำกันไหม เอาเลยค่ะ
เอาดิเอาดิ
คำพูด
กินคนเดียวไม่อร่อยอ่ะ
เอามาดิไปซื้อมาสิ
คนยิ่งฟังยิ่งตรง อย่าเอามาบ่มเอามาถมรักเรา
มีสวร้องด้วย
อาหารอร่อยอร่อยสินค้ามีมากมายหลายชนิดนะคะ
เปลี่ยนนักร้องใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่
ถ้าที่อยู่ข้างนอกก็เชิญมานะคะช่วยกันอุดหนุน มีที่นั่งไว้รองรับ
ทำไปแล้วไงคะทำไปแล้ว
ถ้าอยากทำบุญก็ หยอดตามตู้ได้นะคะเราหาช่วยเพื่อคนที่ติดเตียง
ทำแล้วค่ะ หยอดแล้วหยอดแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
แม่สั่งเลยนิดเดียวเอง
แค่ห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีค่ะแค่แค่ตั้งใจเราก็ได้บุญแล้ว
โอ้ยยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
เสือผู้หญิง ที่ยิงยังท้อละนง ก็พูดตามตรง
อ่าได้อยู่
วันนี้ขาดเธอไม่ได้
ไม่ได้ว่าให้กิน
ที่เคยคิดหลอก
บอกว่ารสชาติได้อยู่
นี้ไม่มีในใจ ค้นพบรักอันยิ่งใหญ่
อร่อย
หัวใจมีให้แค่เธอ
โน่นแม่เขานั่งอยู่นู่น
อยากรักเธอนั้นไปตลอด
กลุ่มไหนอ่ะ กลุ่มอาจารย์แม่ป่ะ
เขามีเธอกอดไปตลอดจนสิ้นล
ใช่
แต่นู้นมันร้อนตรงนี้มีลม
ม
ใช่
มั่ง
คำพูดคนยิ่งฟังยิ่งตรง
เดี๋ยวไปหาไปทักก่อน
อย่าเอามาบ่ม
อาจารย์แม่กลุ่มโน้นอยู่โน้น
เอามาถม รักเรา ดำเนินสาย เชิญเลยค่ะ หนูนาไปเลยค่ะหนูนา ป้าต้อมป้าต้อมมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเสียเพลงนะถ้ามาช้าแล้วก็ ป้าต้อมป้าต้อมจ๋า <laughs> เดี๋ยวเสียเพลงนะ
โอเคครับ อ่ะฟังเพลงกันต่อแล้วกันนะครับเป็นเพลงคู่
อเมริกันสาวๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเลยเอาเลย เอาเลยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน กินน้ำสำราญ
ยิ้มน้ำค่อยไปสำราญ
พี่กินแล้วกินเลยตามสบาย
ยิ้มน้ำก่อน
จ๋า
รถที่ดามาเนี่ยมีใครจะไปกับเรามั่งวันที่ยี่สิบเก้า
ไปไหนคะ
ไปวันยี่สิบเก้าไง
อ๋อยี่สิบเก้าเหรอวัน ไม่รู้เห็นแม่สีเขารวบรวมอยู่นะก็ไม่รู้อาสวัสดีจ้ากุ้งสวัสดีค่ะ
รถเรานี่ได้สิบสี่คนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ นะ เยี่ยมเยี่ยมก็สอง ได้สองชุดแล้ว
สองโต๊ะแต่เราอยากให้อยากให้มันเต็มรถสองคันน่ะ
สองโต๊ะ เราก็ไม่รู้ใครบ้างหมูแดงไปด้วยใช่ไหมคะ
ไปหมด
ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยวมันน้อยหน้า
มันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยทำไมดาไม่เห็นนะ
อะไร
เอ่อร้านอะไรไอ้เนี่ยงานตีที่วันวันไม่ใช่ไม่ใช่งานตีวันที่ยี่แปดอะ งานไม่ใช่ดิ
ร้านเพื่อนเลิฟน่ะเหรอ
อ่า
กดดูสิเดี๋ยวจะ
เหรอ
เขากดดูน่ะไม่ถึง
จัดการเสร็จละ วันนี้หยุดงานเหรอปุ๊ก
ลาครึ่งวัน
ลาไปธุระ
ลาไปธุระครึ่งวัน
ลาลาป่วย
ลาป่วย
ลาครึ่งวัน
เราเรากินอะไรก็เผ็ดหมดดูแม่พรเดี๋ยว โอ้พริกอ่ะ
พี่อยากกินเผ็ดเก่ง เผ็ดไม่กินนะ
จับยัดจับยัดใส่พริกขี้หนูอ่ะดูนะ
คนคนเหนือกับคนอีสานไม่เหมือนกันนะ
ให้เรานี่เผ็ดหน่อยแล้ว
ไม่ไหวใช่ไหม
ดูแม่พรนี่ กัด กัดแหนมอันคำหนึ่งอ่ะพริกสองสามเม็ดอ่ะใส่ทีละเม็ด
หมูแดงกินไม่ได้อะ
กินจืดๆอยู่ลำไส้เขาดีเนาะ
ใช่
ถ้าเราถ้ากินอย่างนั้นเรานี่โหท้องเสียเลยล่ะ ใบฝรั่งห้าเม็ดไปแล้วเออห้าใบไปแล้วมันเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ